เชิญเชิญนายแม่มาตรงนี้ แล้วเรามาร่วมกันร้องเพลงดังๆนะครับร้องเพลงดังๆให้กับได้แม่เฮา
อ่ะนะครับถือว่าเป็นมือและงามย่ำดีนะครับอ่านะครับคล้ายวันเกิดของคุณแม่ครบรอบหกหกเด้อหกสิบหกนะครับ
ผู้ลงคนไม่เอา
ลูกๆเต่าๆทุกคนนะครับถือว่ามาร่วมอวยพรน้องกันอาปะนะครับถือว่านะครับร่วมอวยพรนะคุณแม่ปีนี้หกสิบหกปีครบรอบนะครับเอาทุกคนร้อง Happy Birthday พร้อมกันครับ Happy Birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday ขอนะครับ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่อวยพรก่อนเอาพ่อแหลมเอาอวยพรให้แม่ก่อนแล้วก็ป้าอำนาจเนาะผู้หลักผู้ใหญ่เออเอา
อ้าวเด้อเอามื้อนี้ก็เป็นมื้อสีวันดันมื้อสันวันดีวันเด็กเอ่อวันดีสีวันนักขัตฤกษ์วันคล้ายวันเกิดของแม่ของเอ่อแม่สุภาพอ่าขอให้อยู่โยงอยู่เด้อแม่เด้อเป็นหุ่มโพหุ่มเซ่ของลูกของเต้าจำเริญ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 สวยแล้วสวยอีกย่าสะเถ่าไปเถ่ามาอายุวันโนสุโขพลังสา
อ่ะโอ้ยพ่อในได้แม่นะครับจงมีอายุปีนี้ครบรอบหกสิบหกสิบเจ็ดไหมแม่หกสิบหกนะครับอายุในแม่ยังสาวยังสวยอยู่ขอให้แม่จงเป็นร่มโพร่มไทรของลูกของหลานอยู่ไปนานๆอยู่นานๆหมื่นปีหมื่นหมื่นปีสุขภาพแข็งแรงนะแม่เด้อสาธุจ้า
อ่าอันมือปีนี่เป็นยังไงล่ะ
ครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ
แต่บ่บ่ห้าร้อยปีก็ทำนี่ล่ะ
อยู่นำกันโดนๆครับรุ่นลูกรุ่นเต้าอยู่นี่แหละครับสุขภาพแข็งแรงไม่มีแม่ก็ไม่มีวันนี้ครับ มีความสุขครับแค่นี้แหละครับ
พระคุณแม่ล้นฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่ ล้นฟ้าสุธาทาน ลูกทุกคนสุดกราบการลูกบูชาครับ ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งเป็นโฮมโพโฮมไส้ ตุ่มลูกตุ่มเต่า ทีมงานองค์กร องค์ข้าพยพของบวาสิเป็นลูกลูกเต่าทุกคนเทิงสาวน้อยเพชรบันแพงเทิงสาวน้อยเพชรลำเพลินเทิงสาวน้อยลำเพลินโชว์ให้คุณแม่อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเมืองแง่งลูกเต้าเออถือว่าเป็นเป็นบารมีให้ลูกให้เต้านะครับทุกๆคน อยู่ดีไม่แห้งครับแม่ครับ Happy birthday to you
วันนี้นอกจากเค้กแล้วยังมีพิเศษนะครับสำหรับบอสโจ
เอาว่าเว้นเหมาน้ำมือหนึ่งสิแม่นบ่ ได้กินกันทุกคนบ่ล่ะ บ่ได้แจกเออมีแนวมาเซอร์ไพรส์แม่อยู่เออ ทองหนึ่งบาท
ดีใจมั้นี่ดีใจมั้นี่ ใช่ซื้อให้อ่ะ
ขอฟังคำอวยพรจากนายแม่ให้กับลูกๆครับ
โลโลเอาได้ยินบ่ เออเอา อ่าสวัสดีค่ะ ลูกๆทุกคนทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่
รักษาเทวดาคุ้มครอง วันนี้เป็นวัน สำคัญอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่สุภาพนามวงศาซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง มาตั้งแต่ แรกกับพอสุกาศนามวงศา กะ จากมือนั่นจนฮอดมือนี้เนาะค่ะบ่ได้ยินเสียงมันดังคอยบอก บ่แม่นคอยบ่ออกไก่ปากซื่อๆดิ คุณแม่ก็ มีความยินดีลูกเต้าก็ที่มาขออวยพรแล้วก็มีสิ่งดีๆมาให้คุณแม่คุณแม่ก็ ปลื้มใจ อ่าบ่ฮู้ว่าสิสิเว้าคำใดเนาะพี่น้องก็มีแต่ปลื้มใจดีใจแล้วก็ขอบคุณลูกเต้าทีมงานเฮาสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ว่ามีความยินดี อ่ามาอวยพรให้คุณแม่แล้วคุณแม่ก็บ่มีหยังหลายก็สิเว้าแน่นิดหน่อยเพราะว่า อ่าซุมื้อซุเที่ยประชุมคุณแม่ก็บ่ค่อยได้เว้าเนาะก็คือมอบหมายให้ยมนินทร์ผู้บริหารดีเด่นเป็นผู้เว้าแล้วก็ป๋าอำนาจแล้วก็ ยงยุทธลูกชายเนาะทั้งสามทั้งสี่คนนี่ล่ะแล้วก็ คุณแม่บ่ค่อยเว้าบ่ค่อยหยังก็คือมอบหมายให้ผู้ลูกชายหล่าส่วนหลายก็คือเป็นผู้บริหารเพิ่นเว้า หลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้คุณแม่ก็เลยสิอยากเว้าจักหน่อยให้ลูกๆทุกคน อ่าแล้วก็จังสิอวยพรเนาะค่ะ อ่าหลายๆอย่างที่เฮาผ่านมาสู่กันมากอะมันเป็น เอ่อ พวบพวบใกล้สิใกล้สิเบิดงานแล้วล่ะเนาะเหลืออีก สองสาม เดือน คุณแม่ก็ดีใจปลื้มใจที่ว่า ทุกคนในทีมงานทุกคนทุกชีวิตทุกดวงใจที่เข้ามาอยู่ในวงการ ศิลปินบ่ว่าสิเป็น ทุกแผนกทุกแผนก ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรี แล้วก็คอนวอยแล้วก็ศิลปินหมอลำนักแสดงทุกคนเนาะ คุณแม่ก็เบิ่งอยู่นี่ล่ะค่ะผู้ใดเป็นจังได้มาอยู่จักปีจักเดือนผู้เก่าผู้ใหม่คุณแม่เห็นเหมือนค่ะแต่ว่าผู้ใดเฮ็ดดีเฮ็ดบ่ดีคุณแม่ก็เห็นเหมือนแต่ว่าตีแต่ว่าบ่เว้าบ่ทันได้เว้าบ่ทันฮอดมือเว้าเนาะค่ะฮอดมือเว้าคุณแม่ก็สิเว้าคือเก่านั่นล่ะ ผู้ใดเฮ็ดถูกเฮ็ดผิดอ่ากฎกติกาก็คือให้หนุ่มโจยมนี่เป็นคนเว้ากับป๋าอำนาจเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ก็ เบิ่งอยู่นี่ล่ะเรื่องหลายๆเรื่อง แต่ว่าก็เฮาก็สู้กันมาจนว่าสิจบงานแล้วอีกบ่กี่เดือนเฮาก็สิปิดฤดูกาลแล้วเนาะค่ะเนาะ เดือนเอ่อประมาณมิถุนาสามสิบมิถุนาเนาะเป็น โอ้ยี่สิบเก้ามิถุนาเป็นเป็นมื้อปิดฤดูกาลปิดวงของเฮาเนาะค่ะเนาะ อ๋อ บัดนี้คุณแม่ก็
อ๋อ
เฮาเฮาออกงานผ่านๆมาหลายปีถือว่างานเฮาก็โอเคเนาะ
ครับ